เราจะมานั่งอมยิ้มกันไง
อ่ะบ่นไป
<laughs> เราจะนั่งอมยิ้มกันไงเวลาลงรูปอ่ะ
บ่นไปถ่ายวิดีโอบ่นไปบ่นไป ช่างไม้
ไม่บ่น
ขี้บ่น
ไม่บ่น อะไรเบลมาเลยลองเลย
No
พ่อเป็นช่างไม้เว้ย
มาเร็วเลยเบลมา
ฮะพี่ถ้ามันหักไปไม่คุ้มนะพี่หมีต้องซื้อใหม่เลยนะ
มันจะหักก็เพราะว่าพื้นมันไม่เท่ากันเนี่ยแหละ
เห็นไหมโอ้โหยังอีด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 เลย
ได้เดี๋ยวเราเอาหินค่อย
เฮ้ย โอ้ถ้าไม่ได้บังลี่ก็ไม่มีนะครับ
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่ไหม โอ้โหน่ากินมากครับเปิดร้านได้ครับผม เปิดร้านได้ครับ เปิดร้านได้จริง
เฮ้ย
ไม่มีผสมแป้งนะครับ
แพรนั้นฉันจะไม่กิน
เอา
ฉันจะไม่กินแพรนั้น
อย่าให้เห็นนะ
เพราะว่าเธอทำ
โอ้ยร้อนเกินปิดไม่ได้
ลูกบอกร้อน ลูกบอกมันร้อนมันปิดแก๊สไม่ได้
เอ้ยยังไม่เสร็จนะลูก เสร็จแล้วหมดแล้ว ได้มันกำลังอ่ะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็นักเก็ต
บา
เดี๋ยววิ่งไปเอานักเก็ตก่อน
ทอ๋อจะทอดในน้ำมันนี้เลยเหรอ
ไว้ก่อนลูก ยานักเก็ตไว้ก่อน
ก็ปิดแก๊สได้หน่อย
มันร้อน มันร้อน
เห็นยังไงอ่ะ
ดูดิกระโดดดิตีนกา ไว้ไหนดีอ่ะ
นี่ไง พายาวนี่ครับ
ทำไปอย่าบ่งอย่าบ่ง
ผิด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 
นี่ไงสวยนั่งถ่ายรูปหลังต้นไม้
ผิดผิดนี่
แนวยาวแนวยาว
ออกมาจะเอาอ่ะ โอ้โห มาเชิญ
ไม่
เอาเบลเร็วดิ
ไม่เอาเดี๋ยวมันหัก
แล้วก็
ใครเป็นคนทำดูดิถ่ายรูปไปดิใครเป็นคนทำ
เด็
หัว
อ้าวเชิญเร็ว
ไม่กล้านั่งอ่ะ
เฮ้ยมันโยกอย่างนี้วะ
เห็นไหมอ่ะ
มันต้องขวางอีกอันหนึ่งเปล่า
ก็มันมีมาแค่นี้มึงมาเห็นปะล่ะ
เขาให้มาแค่นี้
ได้มาสี่ตัวเองเหรอ
เฮ้ยเบลไม่ควรลองอ่ะ
เพื่อน
ไม่ควร
ใช่
เดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนเอาทางเนี้ยสมมุติถ้าเรามายึดกับฝั่งใหม่เนี่ยถ้าเอาแบบ
ไม่เราเอาเนี้ยไปยึดข้างมันความจริงมันต้องยึดคู่
มาเอาจริง
เปล่าเราจะเอามายึดฝั่งนี้แต่ที่ฝั่งนี้ใช่ป่ะเรามายึดฝั่งนี้
อันเนี้ยใช่ถูกต้อง
ใช่
โอเคกว่าป่ะ
มันต้องยึดฝั่งใน
ใช่
เออยึดฝั่งในดี
ใช่เหรอ
ใช่มันต้องยึดฝั่งในครับ
กว่า
ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ย
อ๋อแล้วเราแก้ใหม่
เฮ้ยน็อตแต่ไม่ตะปูไม่พอ
ไม่เราก็ ตีออกมาดิตีตัวนั้นตัวเดียว
เรียวมาหมดเลยมันยึดฝั่งในครับ นี่มันต้องตีอย่างนี้
เนี่ยตีอย่างเงี้ยออก
ใช่
ปัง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 แล้วก็แค่หมุนนี่ไปแค่นี้เองง่ายๆ
ใช่
เอางั้นเหรอ
ใช่มันต้องที่ฝั่งในพวก
ง่ายๆ
แหมเมื่อกี้ได้ยินอยู่แว่วๆอะไรใครเป็นช่างไม้วะ <laughs> นั่นถูกต้องอ๋อหมุนผิด
มาพิษเอาใหม่เอาใหม่หมุนผิด
อ๋อเมื่อกี้เพิ่งไปสามโอ้สามทีใช่ผิดนะฟัง
หมุนผิดเฉย หมุนผิดเฉยเอง
ได้อยู่มันมีค้อนยางด้วยมึงดิ
เด้งอะดิ
อันศูนย์ให้มันกลาง สวยเลย เป๊ะเวอร์ เป๊ะเวอร์
อ๋อเออว่ะ
โอเคป่ะ
โอเคดิ
เออว่ะใช่ว่ะยึดในจริงด้วย
มันต้องยึดใน
ถ้าไม่ได้บังวัดแย่เลยเบลนั่งได้แล้วทีเนี้ย
ลีบอกเองว่าไปยึดฝั่งนู้นทำไมลีไม่พูด
ลีบอกเองแต่ลีไม่รู้ไง
นี่เดี๋ยวตีกดตรงนี้
เพราะลีไม่ใช่ช่างไม้ช่างไม้เขาบอกเขาก็ตีอย่างเงี้ยช่างไม้อ่ะ
ฝั่งนู้น ตี แน่น
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
พ่อสอนมาอย่างนี้
เออช่างไม้เขาว่าไงเราก็ว่างั้น
มั่ว พ่อมั่วกูเนี่ยมั่วพ่อไม่มั่วหรอก
ตี
เออแน่นว่ะ
โอ้ เป๊ะเวอร์
แน่นเว้ยมาเว้ยสวย
สามทหารเสือ
นาเก็บถ้วยข้างหลังก่อน อ๋อกักไว้ก่อนใช่ไหม กักไว้ก่อน
สามทหารเสือ
โอ้
ช่วยกันทำ
อ้าว
<laughs> กูบอกเลยภาพนี้เห็น
หนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนทำสบายเลย
กูบอกแล้วภาพนี้เห็นได้ยาก
เออเว้ยเออเว้ยของจริงเว้ย ดีกว่าเดิมไหมนี่เบลนั่งได้แล้ว โอเค สวยงาม
ไประวังมือ ได้แล้ว
เฮ้ยชุบ
พลิก
เอาศพหน่อย
เฮ้ยขามันจะพับข้างหนึ่งวะน่ะ
เฮ้ย
เห็นป่ะมีบอกข้างขวาจะพับ
เออไว้ข้างนี้มันไม่ตรงเว้ย
ด้วยกับเราตีตะปูมันตีเข้าในไปหน่อยไง
องลี่ขอค้ออีกที
มันต้องตีมันต้องเอาออกแล้วตีตะปูใหม่
เอาใช่ใช่ใช่ขอค้ออีกที
เอาออกแล้วตีตะปูใหม่มึงดิ
ย้ายทิศใหม่
ไมโครเวฟ มีไมโครเวฟหนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตู้แอร์ ครับผมมีเป็นกระเป๋า แล้วก็จะมีเป็นอาจจะมีเป็นซองเงินด้วยครับผม
ผม
อันนี้
ใช่ครับ
เป็นเหมือนกับจะให้ทุกบ้านจับ ทุกบ้านที่เป็นพนักงานเนี่ยจับได้สองครั้งนะ ครั้งแรกก็เป็นพนักงานจับอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นให้ส่งคนในครอบครัวมาจับครับผมเอาถ้างั้นเพื่อไม่เสียเวลาก็เอาอะไรก่อนดีเอาเป็นแรกก่อนแล้วกันนะ อันแรกก่อนเลย อันแรกสี่คนสี่คนเอาเริ่มจากใครก่อนดีอ่ะ
คุณโย
ใครก่อนดี คนเรียกร้องเอาบางยูก่อนแล้วกันบางยูมาบางยูมา
คุณโยครับคุณโย
จับรางวัลนะ
นี่ครับ คุณสุรัตน์ครับเชิญครับผม
เลยมาเลยคุณโยครับผม
แล้วลีมึงเหนียวเข้าไปดิคุณสุรัตน์
เดี๋ยวก่อนครับก่อนจับยังไง เป็นการ
คืออะไรนะ
เราต้องทางนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่เห็นหน้าพี่
อ๋อนี่ห้อยไว้นี่ไงห้อยไว้ที่นี่ไงต้นไม้เห็นเปล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยว มันมีอะไรบ้างนะสี่อันนี้มีอะไรบ้าง
สี่อันนะจะมีไมโครเวฟ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
พูดแล้วไมโครเวฟ
มีไมโครเวฟหนึ่งนะในรอบแรกจะมีไมโครเวฟมีพัดลมแอร์
แล้วก็อันนี้เลย
มีโทรศัพท์มือถือซัมซุง ของแท้นะอันนี้ของแท้ official นะไม่ใช่ของจีนแล้วก็จะมีอะไรอย่างนึงนะซองปะ
<laughs>
ไม่มีตายแล้ว
เอาแล้วพี่โอเลย
ทันไหม
เป็นรางวัลใหญ่ไปแล้วมั้ยน่ะได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ก็ต้องจับเราต้องนี้เลย
ได้เหรอ อันนั้นก็อันนี้นะอันนี้เอาออกเออใช่นี่ไหม
ลืมเขียนใช่ไหม ลืมเขียนเอา ก็ยังไงเอาไม่
มันก็จะเป็นห้าอันไง
เดี๋ยวนะมันลืมเขียนมันถ้ามาใส่ตอนนี้ก็คงจะมองเห็นกันแล้ว เอายังไงดี
เอาไงดี ลืมมันนึกไม่ออก
มัน ลืมเขียน ลืมโทรศัพท์เป็นรางวัลน่าจะเป็นรางวัลใหญ่สุดด้วยโทรศัพท์
อ้าว เอาแต่กล่องได้เปล่า
ก็ราคาสูงสุด
เขียนแต่กระดาษไปก่อน
อืม อืม
อย่างนี้กันก็เอาสี่อันเอาชื่อสามอันออกมาแล้วเดี๋ยวใส่แก้วแล้วก็ล้วงเอาแล้วกัน
เอาไงเขียนแต่กระดาษไปก่อน
ขอ1 นาทีพักเบรก1 นาที
ครับ
เขารวมกันหมดแล้ว
ก่อนในรอบแรกนะแล้วรอบเอาเงินไปทบกับรอบสองถ้างั้นคุณยูมาก่อนเลย
โยมาก่อนเลย
คุณยู จับทำยังไงนะทำยังไง
ใจว่าสีไม่
มีสี่อัน
มา
สี่อันเอาเลือก
อันแล้ว
ยังไงตัด
มือปอหน่อยนะมือปอ
ยังไงตัดเอา
มือปอหน่อยนะมือปอ
ได้
อยากได้อะไรถามก่อนว่าอยากได้อะไร
บางยูไม่อยากได้อะไร
มีอะไรไหมคุณยู
2 3 4นี่
อ๋อต้องไปจับตรงโน้น
แล้วแต่เลือก
อืม
อ่ะมาเล
อืม
ย
เราต้องสูงสุดอยู่แล้ว
อ้าว
สูงสุดอยู่แล้วนะครับ มาจะเป็นคนอ่านให้นะครับ
อืม แต่มืดๆหน่อยนะ
อ่ะจับก่อนเด็ มืดเลยไฟไม่ อ่ะแล้วคนไหนที่สองอ่ะที่มา
ไม่เอาไปถ่ายไปถ่ายไปถ่าย
จะมืดๆนะ
เอาอะไรเอาอะไรนะอะไร
ขอ
ใคร
แก้หน่อย
ไม่ ลูกน้องคนที่สอง
รางวัลที่ออกพัดลมแอร์ ถ่ายรูปหน่อยพัดลมแอร์
อืม
เดี๋ยวนะ มันจะมืดไปหน่อย อันนี้เราขอไปมอบตรงนู้นจับตรงนี้แต่มอบตรงนู้นไป
เดินไปมอบต่อเดินไปมอบต่อเดินไปมอบต่อ
เดินทางนิดนึง
อืม
เดินทางนิดนึง
โพเดียม
<laughs>
จับตรงนู้นจะแจกตรงนี้
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
พัดลมแอร์นะครับมูลค่า 4,000 บาท
ถ่ายรูปหน่อย
เอาผม ตีถ่ายเร็ว
มีใครถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
Action 1 2 3
อืม
วิวตรงนี้สวยที่สุด
โอเคครับ
โอเคครับต่อไปคนที่สองคนที่สองเป็นใครดี
ไปพอลี
เริ่มจากใครดี
ครับขอบคุณครับ
ใคร ใครคนที่สอง คนที่สองให้ใคร
เอาไม่อยาก
คนที่ว่า
ยังไม่อยาก
คนนี้มาคนที่สอง
ตามไปตามไปตามไป ตามมา
คนที่สองก็รางวัลที่เหลือ
ตามไป ตามไป
นะก็จะมีโทรศัพท์มือถือซัมซุง
นี่ครับพี่
เครื่องนี้หลายบาทอยู่
อืม
นะฮะแล้วก็จะมี
อ่ะไปเลย
โอ้โหเดี๋ยวนะมีอะไรบ้างเหลือมีซัมซุงมี
ขอไฟหน่อยครับขอไฟหน่อยครับ
อะไรนะ
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ แล้วก็จะมี
ไฟไม่มีเลยมีถือไฟหน่อย
โทรศัพท์โทรศัพท์
อะไรอีกอันหนึ่งนะ ก็ไม่เอาเปิดเลยแล้วกัน
ขอบคุณครับพี่
อ่ะเปิดไปเลย นึกไม่ออก
พี่หมีไม่ออกแล้วว่าอีกอย่างหนึ่งคืออะไรเจน
ถ้าเดี๋ยวนะถ้าเป็นเงินสดนี่คือโทรศัพท์นะ นาฬิกาข้อมือนาฬิกาข้อมือ
เอาสมาร์ทวอทช
ไปมอบรางวัลมอบรางวัลมอบรางวัล
เอาตัวครับพี่ไปไม่ถูกแล้ว ตาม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 
สกายวอลนะครับอันนี้ก็เพื่อสุขภาพได้ข่าวว่าเป็นคนดีสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยนะได้จับหน่อยได้จับหน่อย
ครับผม อืม
หนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคโอเค
เอาไปจับ
คนที่สามคนที่สามใครดี
บังลี่บังลี่บังลี่ครับ
บางลี่บางลี่บางลี่
ไปบังลี่เดี๋ยวผมถือให้
เรียบร้อย อืม
ต่อเลยนะ
กล้าจอดเดินกลับมาเดินกลับมา
มาบางลี่บางลี่
ขอโทษนะคะไม่ไปหน้าปากซอยเลยนะคะ
ไปกันไหนนะ ขอเชิญแล้วก็เหลือสองอันนะสีขาวและสีน้ำเงินสองหนึ่งกับสองซ้ายกับขวา
หนึ่งกับสอง อ้าวซ้ายกับขวา
รางวัลที่เหลือตอนนี้จะมีไมโครเวฟกับโทรศัพท์มือถือ
ขวาเลยแล้วกันครับ
อ่า
อ่า
เอาลี่อยากได้อะไรสัมภาษณ์ก่อนอยากได้อะไร อะไรก็ได้
อะไรก็ได้เอาบ้าน เอาบ้านได้อะไร
ได้อะไรสามี
สามีอะ
นะฮะรางวัลที่ออกได้แก่
เอาไมโครเวฟไป
ภรรยาใหม่ ไม่ใช่นะครับ โทลี่ได้เงินโอนก็คือได้โทรศัพท์มือถือครับ ไปมอบรางวัลตรงนู้นไปมอบรางวัลตรงนู้น
ได้ของเลยแล้ว
สัมภาษณ์ก่อนเลยนะโทรศัพท์เครื่องนี้น่าจะตกไปอยู่กับใครน่าจะตกไปอยู่กับใคร
อยู่กับลูกครับ
อ๋ออยู่กับลูกโอเค
อ้าวแล้วเอากูไปไว้ไหน
เอา
ครับผม
หนึ่งสองสาม action โอเค
อีกรูปหนึ่งหนึ่ง
โอเคอีกหนึ่งหนึ่งสองสาม
เย้
คนที่สี่ไปแล้วนะเงิน
โอ้ มือดีเว้ยมือดีเว้ยมังเล่
คนที่สี่มังวะ
เอามังเล่ต่อ
เรา
มากามี่เก็บไว้ดี
ครับ
ไม่แน่ใจ
พี่น้ำ
แล้วมาชวน
อืม
คนอ่ะ
เพราะคนดูฉลาก
อืม
ไม่ต้องไปไหนเลย
ตามต่อตามไปดูต่อครับขออนุญาตครับ
ฉลากไม่กลัวเหมือนกัน
นี่แหละอัน
ขออนุญาตครับ โอ้ยอันสุดท้ายเพื่อน
ครับไอ้มันไม่แน่ใจนะว่าอาจจะเป็นกระเป๋า อาจจะเป็นเงินอีกรางวัลหนึ่งนะฮะ
<laughs>
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
กระเป๋าหรือเปล่า
รางวัลบางวะได้แก่ ร้านนวด2 วัน
โอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ได้เหรอพี่
ไมโครเวฟ
โอ้ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟไปมอบตรงนู้น
ผมก็ฝากขอบคุณแล้วด้วยว่าร้านนวดจริงๆ
โอ้โหหนักเลยอ่ะ ยกด้วยนะไหวไหมเนี่ย
ต้องยกไปด้วยเหรอพี่
ไหวไหม ไหวเปล่า
เฮ้ยแบกไหวไหม
โอ้ยหนักนะไมโครเวฟ
ถ่ายรูป แบก
อืม
แบกไปแบกไป
อืม
ถ้าไม่เอาได้มีคนตั้งโต๊ะรับซื้ออยู่นะ
ตอนนี้คือหายเมาแล้วเดินจนหายบ้าแล้ว
เจอ 1 2 3
อีกรูปหนึ่ง
อืม
1 2
หนึ่งสองสาม
โอเค
action โอเคโอเค
เหนื่อยมากเลยกูเดินเนี่ย
ในรอบแรกจบไปนะฮะ
ใช่ของ
แล้ว
เหนื่อยมาก
ได้ถ่ายรูปเมื่อกี้ไว้ป่ะ
ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างสลับกันไปนะ
เจนถ่ายให้แล้ว
อ๋อ
เจนถ่ายหมดแล้ว
เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นรอบสองรอบสองเนี่ยก็ให้ทุกบ้านเนี่ยส่งคนมาหนึ่งคนมาจับนะครับรอบสองก็จะมีเป็นจุ๊กจิ๊กอะไรเงี้ยเป็นเกมนะฮะเป็นวิดีโอเกมเป็นกระเป๋าแล้วก็จะมีเงินสดนะครับ
ครบแล้ว ไว้ก่อนเลย ถือไว้ก่อน
อ๋อเงินสดรอบนี้อาจจะถูกๆ รอบนี้จะเป็นเงินรอบนี้จะเป็นเงิน
อืม
อันซ้อใหญ่
แล้วเนี่ย
เงินรางวัลก็จะมี แบงค์พันมีแบงค์500อะไรประมาณนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง
ไปให้แม่กันเลย
นี่ปากรอแล้วนะ
ไปนู่นนู่นนู่นไป
อันนั้น ไม่นี่ก็อันนั้นนั่งนี่นั่งรอไปเก็บเสื้อผ้าก่อนไหม อันก่อนจะไปรอคิวอ่ะไปข้างหน้านู่นไป
มือสั่นมือสั่นนะลุ้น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 
ตัดดีๆนะไม่ตัดนิ้วนะ
เอามาได้เงินจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปให้พ่อแต่ง
โอ้ เอาไปให้พ่อแต่งงานใหม่ ยังไง
แม่นะให้พ่อกับแม่แต่งงานกันเลยตอนนี้
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ไหนคนไหนแม่คนไหนเนี่ย
สนับสนุนสนับสนุน
จัดงานใหม่
จัดงานใหม่มาเช่าสถานที่นี้เลย
รางวัลที่ออกได้แก่เกม
<laughs>
ไป
ไปแต่ละพ่อแม่แต่งงานไปลูก
พ่อยังแต่งงานไม่ได้แล้ว
ไปมอบ
พ่อแม่ไปสนเกมกันลูก
ไปมอบ
พ่อแม่คนไหน พ่อแม่คนไหน สองคนนี้ ไปแต่งงานมาเช่าสถานที่เลยหนี มาเช่าสถานที่
เนี่ยได้ รางวัลแรกเป็นโทรศัพท์ไปแล้วนะฮะรางวัลที่สองก็จะเป็นเกม
ไม่ได้ตังค์แล้วอดแล้วอดแต่งงานแล้วได้เล่นเกมมาแทนอ่ะหนึ่งสองสามว้าว
1 2 3
อืม
โอเค
สองสาม
โอเค
อืม
ได้ทั้งโทรศัพท์ได้ทั้งเกม
<chuckles>
ครอบครัวต่อไปก็จะเป็น
งาน
คราวนี้ส่งใครไปจับคราวนี้ส่งใครไปจับ
นี่ค่ะ
มา คุณที่ได้รางวัลไป100 บาทนะ
อือฮึ
มันยังมี 1,000 บาทอยู่นะ
นี่มือนี้นะ
โอเคตัดเลยตัดเลยตัดเลย
อ่ะเนี่ย ลูกเธอได้1,000แน่นอน
ได้1,000 ฉันให้ลูกฉันไปเลย
อืม อืม
ว้าว
มาได้รางวัลไปจะทำอะไรครับเอาไปให้ใคร
ใช้เอง
ใช้เอง
ใช้เองถูกต้อง
<chuckles>
ต้องงั้นดิลูก
รางวัลที่ออกได้แก่500
ต้องงั้น
บาท
อัลฮัมดุลิลละ
เจโอแจกหน่อยเจโอ
อืม
เจโอแจกบ้างเจโอแจกบ้างมาไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
ไปเจ๊ใส่ลูกใส่ลูก
ไปตามรู้ว่าที่ไหน
มาในลูก CEO
ออกกำลังกายออกกำลังกาย รับกับเจโอบ้างรับกับเจโอ
อืม
เงินสดรับกับเจโอ รับที่ซองนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเจโอจะโอนให้เลย
หนึ่ง
1 2 3 500 บาทแตกแล้วนะ โอเคโอเค เดี๋ยวโอนให้เลยนะ หาตัวเจโอให้เธอ
โอนบัญชีพร้อมเพย์094 453
อืม
หาตัวเจโอให้เธอ
พอหรอ
เดี๋ยวต่อไปเป็นของคิวแล้วนะ
ได้ไอ้นี่แล้วอ่ะ ได้สองอย่างแล้วอ่ะ ไอ้ที่มันเป็นแบบไว้แบบ
ไง
อะไร
ระหว่างเงินกับเกม ระหว่างเงินกับเกมชอบอะไร
อืม
มีติวเตอร์ส่วนตัวไปด้วย
อือฮึ
เอาให้ลูกดิอย่าชี้นำใจลูก
โอเคมา โอเคนะ
อยากเก็บเลยอยากเก็บเลย
ได้รางวัลจะเอาไปทำอะไรครับ
วิดีโอถ่ายมืดมืด
เอาไปให้ใคร
อือฮึ
เอาไปให้ป้ากับมาโอ้โหเด็กกตัญญูเด็กกตัญญู
โอ้โห ฟังแล้วปลื้มเลยไหนป้าม้าอยู่ไหน
รางวัลที่ออกได้แก่
1,000
1,000 บาท โอเคไปรับรางวัลเจโอเจโอ มา
ขอโทษนะตอนนี้คือเวียนหัวละ
อืม
ไม่เข้าใจทำไมให้รางวัลกับที่จับรางวัลไม่เหมือนกันนะ
อืม อืม
เจโอหายตัวเลย
อืม
เจโอหายตัวไม่ได้มันเจโอมันมอบ
มาเร็วลูก ได้มาเดินไม่ไหว
นี่แหละ ถือเป็นภาพแห่งความทรงจำไปแล้วไปมอบเลย
อืม
เธอนี่
มีลุงน้อยเกาะมาหนึ่งตัว
เดี๋ยว
เดี๋ยว โชว์
อ้าวใบหาย
ส่งซองใส่ซอง
ไปนะอุ้ยหยิบสิ
ไม่เป็นไร
สมมติก่อนสมมติตลาดเขาไม่เห็นข้างในไม่เป็นไร
ยิ้มยิ้ม
หนึ่งสอง
เดี๋ยวมองหนึ่งสองสามโอเค หนึ่งสองสาม
ดีใจกับเพื่อนเลยอ่ะ
เห็นเลข 1,000หรือเปล่า เดี๋ยวโอนให้เลย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้จะเป็น
เพชรบอกว่าไม่ไหวกับอีเจ
ป๊าป๊า
เอาไป
เอาไว้ไหน
นี่ไงอยู่นี่
เอาไว้ตรงโต๊ะนะ
เออไปให้แม่ก่อน อะไรหาอะไรพี่
อะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
นั่น
อ๋ออยู่ในนี้อยู่ในนี้เจอแล้วค่ะเจอแล้ว
โอเคเดี๋ยวเคลียร์เลยเดี๋ยวลืมนะฮะรางวัลแรก500 บาทของวันนี้นะฮะ